เฮ้ยผมว่ารอบนี้มันต้องได้แล้วอ่ะ นี่มันโลที่จะสองร้อยนะ เฮ้ย ใจคอก็จะไม่ให้เหรออ้าว แอบแฝงหรือเปล่าลองดูก่อน เขียนไปเลยมิโดริ ออกมาออกมาเถอะ โอ้โหตัวสองดาวไม่ออกมาแค่ตัวเดียวการันตีด้วย
ゲヘナ学園
เกลือมาก
給食部のジュリと言います。
ขอบคุณ
ってくださいね。
เอาละครับได้ล้างตู้ไปแล้วอีกหนึ่งไอดี แรกนักเรียนรับสมัคร ต้องมาแล้วอย่างนี้
最高のプレイで
มาแล้ว
先生をお手伝いしますね。
กดสองร้อยโลเพิ่งได้ตัวละครคนดีใจไหมเนี่ย ผมว่ารอบนี้มันต้องได้แล้วว่ะไม่ใช่แบบเป็น ไอ ดี ที่สองที่ต้องมาเก็บการันตีสองร้อยอีกนะไม่เอานะ เฮ้ยเอาเป็นเอาเป็น เป็น เฮ้ยเหมือนว่าจะมีอะไร หรือว่าอาจจะไม่เกลือก็ได้ไม่รู้ ไม่รู้ฮานาหลุดเลทหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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  ไอ้ หลอกกูอีกแล้ว
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
โอ้
いつでも私に言ってくださいね。
รับประกันความเกลือ กูได้แล้ว
最高のプレイで先生をお手伝いしますね。
My God กูเล่นเจแปนกูไม่เคยเกลือเท่านี้เลยสองไอดีใครแม่ง เป็นคนหาคิดวะ